คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมเพื่อนๆมาจับกาชากันที่แท่นบูชาหุบเขามรณะนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไป ลุยกันเลยดีกว่า นะครับ เปิดกาชากันดูเลย ลองดูเลยนะครับ เนี่ยเราได้ วัตถุดิบมังกรทั้งหมด18 ครั้งนะครับ18 ครั้งลุยเลยนะครับ18 ครั้ง ปั๊บ ดูที่ว่าจะมีของแดงโผล่มาให้เห็นบ้างไหม ปั๊บ ไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับรอบหนึ่งแล้วนะครับ2ทีเลย ไม่ต้องรอให้จบ 2แล้วนะครับ3ไม่ปล่อยให้จบ ปั๊บไม่มีอะไรเลยนะครับ เขียวหมด18 รอบดูที่ว่าแต่รอบละ11มันจะไม่มีอะไร สีแดงโผล่มาให้เลยเชียวเหรอ สีน้ำเงินยังไม่เห็นเลย ให้มันรู้กันไปนะครับจะได้รู้ว่าเกมนี้มัน เรื่องของกาชาน่ะมันก็ ที่สุดแล้วก็คงประมาณนี้ ให้รู้กันไปนะครับ ถ้าเปิดกาชาแค่ 2-3 ครั้งมันก็ยัง ธรรมดาไปนี่อั้นมาไว้ ทั้งหมดเนี่ยเกือบ20รอบรอบหนึ่งได้11เนี่ย เอ้า ได้น้ำเงินมา1นะครับเหลืออีก12 ครั้งนะครับ ได้น้ำเงินมา1ที่เรารอคือสีแดงนะครับ ปั๊บ อ้าวมาอีก1นะครับมาอีก1ให้ลุ้นนะครับ ไม่ลุ้นเปิดเลย เปิดเลยปั๊บสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน2แล้วนะครับ วัตถุดิบมังกรมา2แล้วนะครับ ดูว่า18 รอบเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่เขียวหมด เหลืออีก10นะครับไป8แล้วนะครับเหลืออีก10ปั๊บ เขียวหมด ครับลองดูกันนะครับ ไม่ต้องรอให้จบ ไม่มา เพื่อ ลองดูนะครับไม่ต้องรอให้จบ ปั๊บนี่ ขึ้นเลยไม่มา หรือต้องปล่อยรอให้จบเหลืออีก7นะครับกับวัตถุดิบมังกรนะครับ ลองรอให้จบ ก็ไม่มาอยู่ดี เพิ่งได้มา2เองเหลืออีก6 ปั๊บมาอีกหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งนะครับ เปิดเลย ปั๊บเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นหนังมังกรเหลืออีก5แค่ประมาณนี้ ไม่มาเพราะนั้นดูแล้วไม่ว่าจะปล่อยให้กราฟไอ แอนิเมชันมันเล่นจบหรือไม่จบเนี่ยก็จะมีผลเหมือนกัน นะมีผลเหมือนกันนะครับ แต่เพิ่งได้3เองนะครับทั้งหมด18ครั้งเหลืออีก3ครั้ง นะ แล้วก็พยายามไปในบริเวณที่ เป็นแลนด์มาร์คที่เป็นจุด พิเศษพิเศษ นะฮะ เนี่ยตั้งกันต้นไม้พันปีมาเลย นะฮะแท่นบูชาริมทะเลจนกระทั่งถึงไอ้แท่นบูชาภูเขามรณะนะครับ แท่นบูชาอสรพิษ ไม่มีเลย โอ้โหได้3เองอีกครั้งเดียวสุดท้ายเอานะ ลุ้นสิ ปล่อยให้จบเลยครับไอแอนิเมชัน ปั๊บ ไม่มีมี3ครั้งครับ18ได้3นะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ18ได้3ก็โอเค อันนี้เราไปดูว่าอย่างอื่นล่ะเกล็ดมังกรไม่มี ไปดู กรงเล็บก็ไม่มีดวงตามังกรก็ไม่มี ดูวิญญาณ วิญญาณเราได้15ครั้งนะครับ15ครั้งเอาลองดูสิครับ วิญญาณสีแดงมา เลย15ครั้งไม่มีอะไรเขียวหมด15ครั้งลองครับ2ครั้งแล้วนะครับ กราฟิก ให้แอนิเมชันจบนะครับ ลองแล้วยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่โอ้โหสุดยอดเลย ความเกลือของ MIR4 สุดยอดเลย นี่ ไม่มีอะไรมาเลย ครับ โอ้โหไม่มาเลย นิ่งสนิทนะครับนิ่งสนิท เอาละครับครั้งที่5แล้ว แค่นี้พอ ก็ไม่โผล่อีก ปั๊บ เอาละครับครั้งที่6เอาลองดูสิ ปั๊บก็อีกไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะปล่อยแอนิเมชันมันเล่นไปแค่ไหน พยายามกะจังหวะแอนิเมชันก็ ไม่มาเลย ตาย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 นะครับ คุณผู้ชมครับ เพื่อนๆครับตาย ปล่อยแอนิเมชันสุด ปึ๊บโอ้โหน้ำเงินก็ยังไม่เห็นเลย นี่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามากับกาชาแค่รอบ2 รอบนี้ ถ้าได้ของน้ำของฟ้าของแดงก็ถือว่าบุญมากเลยนะครับ โชคมากเลย เอาละมาหนึ่งแล้วนะครับ เอาละ มาลุ้นสิลุ้นสิ ลากปื๊ดปล่อย
하라랑 지옥의 빛을 받아 라.
โอ้ได้น้ำเงินครับ ได้วิญญาณน้ำเงินแลมเปอร์นะครับ ได้แลมเปอร์น้ำเงินอ่ะเหลืออีก6ครั้งครับ ลุยต่อไป โอ้ยที่ว่างกระเป๋าไม่พอซะแล้ว เราต้องไปเคลียร์ที่ว่างกระเป๋าก่อนนะครับ ที่ว่างกระเป๋าเราไม่พอ เคลียร์เอาอะไรออกบ้าง ขายทิ้งไปบ้างนะครับ ขาย ทิ้งไป ขายทิ้งไป เอาแล้วครับ ลอง เอาใหม่ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์จงมา จงมา สัตว์วิญญาณสีแดงจงมา ปั๊บเขียวหมด เอาละ15รอบ155ตัวเนี่ยไม่โผล่เลยสักตัวเลยเหรอ ไม่โผล่เลยสักตัวเลยเหรอได้น้ำเงินมาตัวเดียวเองเอามาแล้วให้ลุ้นแล้วให้ลุ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้วมาเลยปัดซ้ายปัดขวาปั๊บ ปึ๊บแดง อียะ เฮ้ยขุนศึกโครงกระดูก สเกลเลตันเอาอีก4ครั้งครับอีก4ครั้ง ปั๊บปั๊บปั๊บ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้โหเขียวหมดนะครับ เขียวหมดครับคุณผู้ชมครับ อีก3ครั้งครับลุ้น จะมีสัตว์วิญญาณสีแดงมาบ้างไหม ปล่อยแอนิเมชันสุดเลย สุดเลยสุดเลย ปั๊บมาให้ลุ้นอีกหนึ่งแล้วนะครับ ลุ้นอีกหนึ่งครับลุ้นอีกหนึ่งครับมาได้ลุ้นแล้วแต่ เอาละครับลุ้นอันนี้เมื่อกี้ปัดขวาปัดซ้ายบ้างปั๊บเสือโคร่งมาในซ้าย
하라랑
ไอ้
지옥의 빛을 받아라.
ยะ ไปแลมเปอร์ อ่ะสองแล้วแลมเปอร์อีก2ครั้งนะครับ ปั๊บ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  ปึ๊บ มาแล้วครับสัญญาณสีแดงสีแดงโอ้โหเขียวนะครับเขียว อีกครั้งเดียวครั้งสุดท้ายลุ้น เอาแล้วครับ 15ครั้ง ได้อีกครั้งไหม สัตว์วิญญาณสีแดง เอาแล้วครับได้ลุ้น ได้ลุ้นเป็นตัวที่4นะครับตัวที่4 15ครั้งได้ลุ้น4นะครับ เมื่อกี้นี่ปัดขวากันแล้วปัดซ้ายกันแล้วปัดบน ปัดบน
이게 뭐하고 놀까?
ปลาแดง หมดกันนะครับได้แต่สัตว์วิญญาณสีน้ำเงิน จบกันไปนะครับเรียบร้อย นะฮะต่อไปก็เป็นคัมภีร์ skill คัมภีร์ skill ได้16ครั้งนะครับลุยเลยรัวๆเลยเปล่าไม่พออีกแล้ว ครับหลังจากที่เราไปเคลียร์กระเป๋าเราเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาที่แท่นบูชาอสรพิษเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็มาเปิดกาชาของเราต่อ นะครับเปิดต่อไปเลย เรียก เหลือ อันนี้จะเหลือคัมภีร์ skill นะครับคัมภีร์ skill อีก16รอบนะครับลองดูซิว่า มันจะได้คัมภีร์แดงไหม ย่นเวลาไม่ต้องรอโอ้ได้2เลยนะครับ ได้2เลยเปิดเลย ปั๊บน้ำเงินทั้งคู่นะครับ ครั้งแรกก็มาเลย ครั้งแรกมา2เลย เปิดเลยไม่ต้องรอแอนิเมชันจบโอ้โหเฮ้ยอันนี้ไฟแรง คัมภีร์สีแดงใช่ไหมแดง ปั๊บยังเป็นน้ำเงินอยู่นะครับ2รอบมาทั้ง2รอบเลยนะครับ เอาเลย อ้าวอันนี้เขียวหมดนะครับ รอบต่อไป เอาเลยไม่ต้องรอแอนิเมชันจบ นี่ เพื่อประหยัดเวลานะครับ ลองกันดู ปั๊บ ปั๊บ เขียวหมด เอาลองกันดูนะครับ มา2ครั้งครับครั้งหนึ่งนะครับครั้งแรกกับครั้งที่2หลังจากนั้นไม่โผล่เลย ปั๊บ เขียวอย่างเดียวเลย เหลืออีก10นะครับ ไปแล้ว6ปั๊บเลย อ้าวยังไม่มาอีก เหลืออีก9มา3โอ้โหรอบนี้ ปั๊บ เอาละครับเอาเลยนะครับ3แดงไหม น้ำเงินหมดทั้ง3รายการนะครับน้ำเงินหมด เหลืออีก8ครั้งนะครับ เขียวหมด เหลืออีก7แล้วนะครับ เหลืออีก7แล้ว ไม่ต้องรอแอนิเมชันจบแล้ว เขียว เหลืออีก6ครั้ง หมดไป10แล้วนะครับ อ้าวไปเลย อ้าวมาอีกหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งเปิดเลย ดูเลยแดงน้ำเงินนะนี่ น้ำเงินก็ไม่เป็นไรครับเอาไป up skill ได้ สะดุดสะดุด เขียวหมด อ้าวเขียวหมดเหลือ4นะครับเหลือ4ครั้งแล้ว อ้าวได้อีก2นะครับได้ลุ้นอีก2นะครับ ได้ลุ้นอีก2สะดุดสงสัยว่าเครื่อง iPad เครื่องนี้ เมมมันน้อยครับแค่32กิก อัดบันทึกหน้าจอไปด้วยสะดุดเลย เปิด ปั๊บ น้ำเงินทั้งคู่นะครับน้ำเงินทั้งคู่ไม่เคยเจอแดงเลยนะครับ